สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเจด้านะคะ ที่โกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5วันนี้นะคะเจด้าก็จะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูกันว่าในรังนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ปกตินะคะเจด้าก็แกะสินค้าใหม่ทุกๆวันนะคะ ก็ลุ้นทุกวันนะคะว่ามันมีอะไร วันนี้นะคะเราจะมาแกะรังของเล่นกันนะคะ ต่อมา แล้วมันก็เป็นเช่นนี้ค่ะคุณลูกค้า ลังนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงาน DX นะ แล้วเรามาลุ้นกันว่าแต่ละลังมีอะไรอ่ะ รถ มีรถ ตืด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  งานนี้ก็จะเป็นตัวอะไรนะซูมิโกะมั้งน่าจะเรียกซูมิโกะถ้าจำไม่ผิด ว้าว อันนี้เจ๋ง อันนี้เหล่าสาวกแบบ DX หากันมากเลย วันนี้นะคะลัง DX จะเยอะ นี่ลัง DX อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง DX อันนี้ก็จะเป็นแบบ ปืนปัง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 มีเสียงนะ มีเสียง ดูดิ เครื่องบินค่ะ เครื่องบิน บอกเลยนะคะว่าสินค้าของเล่นเนี่ย พวก DX เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบขายดีมากๆนะคะ ขายดีมาก อันนี้คุณลูกค้า ไปต่อแบบน่าจะเป็นหัวอะไรสักหัวเนี่ย ใครรู้บ้างว่าคือหัวอะไร นี่นะคะ แต่เจด้ารู้นะ อันนี้คือโดเรมอน อันนี้สายเข็มขัด DX หมูอุดอุด อันนี้ก็แบบ อันนะ มีดาบ ชอบ เจ๋งอ่ะ ยังมีเสียงอยู่เลย แล้วเปิดแง้มใหม่ มา ไง นี่มีดาบ ต่อด้วย อันนี้เอาไว้ทำอะไร เป็นของ DX ค่ะ รู้แต่ว่าขายดี แบบในรังนะของมันแบบเยอะมากอะน่าลืมมากคุณลูกค้าดูดิ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนหุ่นยนต์อะคุณลูกค้า เหมือนหุ่นยนต์ เหมือนหุ่นยนต์ เดี๋ยวเราขยับพื้นที่ก่อน พื้นที่เราเริ่มแบบ เริ่มไม่เพียงพอแล้ว โอ้ย อันนี้แบบ มาได้ประมาณแบบครึ่งตัวเลยอะ นี่คุณลูกค้า อันนี้น่าจะเป็นหัวหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเรารื้อก่อนนะ แล้วเราค่อยมาประกอบกัน นี่ดูวันนี้ ของมันต้องมี ของมันต้องมี อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนรถอะค่ะ เหมือนรถถัง แต่ว่าเหมือนรถปูนอะแต่ว่ามันถอดประกอบได้นะ มันถอดประกอบได้ อันนี้ก็มีไฟคุณลูกค้ากด ปัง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  ว้าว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 อันนี้อะไรเนี่ย รถแข่งทามิยาจ้ารถแข่งทามิยา ส่วนนี้ก็ เข็มขัด น่าจะเป็นเข็มขัดอะคุณลูกค้าเหมือนใส่ข้อมืออะ โอ้ยมีเสียงด้วยมีเสียงด้วยคุณลูกค้า นี่ยังติดอยู่เลยอะยังติดอยู่อันนี้ยังติดอยู่เลย โมเดลเล็กๆ โอ้ย อันนี้น่าจะเป็นหัวเข็มขัดคุณลูกค้า นี่ติดอยู่เลยนะ เสียงอะไรอะ <laughs> ว้าว รถจากรถ นี่รถเต็มเลยอะ1 คัน2 คัน3 คัน 3และ 4 5 6 7โอ้8จ้า อันนี้อะไรนี่มาเจอคันนี้ อันนี้รถจากรถแต่ว่าแปลงร่างได้แปลงร่างได้เป็นหุ่นยนต์อะคุณลูกค้า เหมือนแปลงร่างได้เป็นหุ่นยนต์อันนี้แปลงร่างได้เป็นหุ่นยนต์ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ รถ อะไรสักอย่างอะเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เปิด นี่ อันนี้ เครื่องบินค่ะ เป็นเครื่องบินเหล็กเครื่องบินเหล็ก ว้าว อันนี้ก็ เจ๋งไหมคุณลูกค้า มันติดอยู่เลยนะติดอยู่เลยอะแงของเล่นจากญี่ปุ่นไม่ธรรมดา บอกแล้วว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะ นี่ มาดูอันนี้กัน แป๊บไง หุ่นยนต์จ้า อันนี้ก็เจ๋งคุณลูกค้าเป็นชิ้นส่วน DX นะซึ่งน่าจะเป็นส่วนขา น่าจะเป็นส่วนขาไปประกอบได้น่าจะเป็นส่วนขาไปประกอบได้ อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ค่ะเป็นรถแล้วก็เป็นหุ่นยนต์นะจ๊ะเป็นรถแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ ลุ้นลุ้นลุ้น นี่มาเป็นพวงเลยมันคือตัวไหนเนี่ย นี่ได้คันแล้วค่ะ ว้าวเมื่อกี้ได้สีแดงนี่เมื่อกี้ได้สีเหลืองนี่ได้สีแดงนะ เจ๋งเนาะ ก็ยังไงนะคะ ฝากคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5ด้วยนะคะ เรามีการไลฟ์สดกันทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม อยากได้สินค้าอะไรประเภทไหนก็สามารถสอบถามกันได้นะคะ หรือเข้ามาแวะมาชมดูกันที่ไลฟ์สดที่หน้าเพจโกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโล5ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ